ครับพี่น้องเซียนร้อยป่าพามาเที่ยวป่าเลาะดูเล่นๆหัวหัวเนาะมาเจอมิมหลังหนึ่งครับพี่น้องเอาโอเคครับเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูเอาพี่น้องโอ้หลังมันเริ่มเลยครับพี่น้องเอ้ย โอ้สุดยอดครับสุดยอด อ่าก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้องเดี๋ยวเราปีนต้นกันเลยเอาครับพี่น้องเดี๋ยวเรามาปีนกันเลย เซียนร้อยป่าไม่ได้เอาเครื่องไม้เครื่องมืออะไรมาหรอกหักมือเปล่าเอาพี่น้องโอเคครับเดี๋ยวปีนต้นกันเลย ปีนยังไงวะ ตีหน้าไหมเนี่ย ถ่ายฉันด้วยถ่ายลังพึ่งด้วย ลมก็ดันมาทางนี้พอดีพี่น้องเอ้ยไม่รู้ว่าจะเป่าถึงไหม ลมมาทางนี้พอดีเลย โอ้พี่น้องหัวหน้าปิดตาสวยๆเลย อุลตร้าแมน แน่ล่วงครับล่วงพี่น้องกิ่งหัก <laughs> สุดยอด มาดูใกล้ๆเลยครับพี่น้องหัวหน้าใหญ่ๆเลย ปิดตาด้วย นะครับเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันพี่น้อง เอาครับพี่น้องเดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆเลยโอ้ยหัวน้ำปิดตา โอ้โหสวยๆเลยครับพี่น้องสวยๆเลย โอ้ยเขย่าไม่ออกเลยพี่น้องผึ้งหนาว เอาโอเคครับเดี๋ยวเซียนร้อยป่าขออนุญาตหักก่อนนะพี่น้องมือเปล่านี่แหละ โอ้สวยๆเลยครับสวยๆเลย โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยดูน้ำด้วย นู่น นู่นโอ้ บักเอฟเลยครับบักเอฟเลย สุดยอดครับสุดยอดตอดอ้ว เบ้าตาพอดีเลยพี่น้อง เอาโอเคครับเดี๋ยวยาว บักเอฟ นี่โอ้ยหัวน้ำสวยๆเลยพี่น้องปิดตา แจมครับแจม โอเคครับประมาณนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวเราตะลุยต่อ